สวัสดีครับแม็กโตโต้คาร์วันนี้มีรถสวยๆ มาเสิร์ฟถึงหน้าจอกันอีกแล้ว และคันนี้นะครับเป็นตัวของ Honda City อ้าวสายสาวกของชาว Honda เป็นรถยนต์ขนาดเล็กนะครับ เดินทางได้แบบง่ายๆ แล้วก็โฉมนี้เลยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับกับคันนี้นะครับเป็นตัว 1.5 V นะครับปี 2017 สีเทานะครับสวยจัดเลยนะตัวนี้นะครับผมก็เหมาะนะเป็นรถเล็กๆติดบ้านนะครับซื้อใช้เองหรือแม้กระทั่งลูกๆก็ขับไปทำงาน หรือแม้กระทั่งขับไปซื้อของขับไปตลาดคันนี้ก็ตอบโจทย์แบบง่ายๆเลยทีเดียวเดินทางท่องเที่ยวไกลๆก็สบายนะครับผมล้อหรืออะไรตัวนี้รูปทรงเขาก็ดูสวยงามตามสไตล์ของตัว Honda อยู่แล้วนะครับผมในความโฉบเฉี่ยวในความให้ความเป็นสปอร์ตนะครับถูกใจในทุกเพศทุกวัยนะอ้าวมาเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับด้านในปะไปดูกันครับ มาเชิญเข้ามาชมด้านในเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่สวยยังไงดูตัวของเบาะก่อนเดิมทีตัวนี้เป็นเบาะผ้าคุณผู้ชมนะครับในเรื่องของฝุ่นละอองเรื่องของอะไรต่างๆ การดูแลรักษา แล้วก็เรื่องของอายุอาจจะไม่ได้แบบยืนยาวนักนะครับพอมาเป็นตัวเบาะหนังการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับแล้วก็เรื่องของความทนทานเรื่องของความสวยงามนะครับนี่จัดมาให้ครบๆเลยรอบคันเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมฟรีๆรับประกันในตัวของเบาะให้อีก 1 ปีด้วยนะครับเป็นไงครับทำให้คนในครอบครัวใช้นี่กับหนึ่งในสโลแกนของโตโต้คาร์ของเราด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของด้านในคุณผู้ชมไม่ผิดหวังเลยนะครับกับในคันนี้แม้ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กนะครับแต่เรื่องของดีไซน์นะถ้าเน้นเรื่องตัวดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเขาก็จัดมาให้ครบเลยนะครับผมไม่ได้กักในเรื่องของความสวยงามจัดมาให้เลยไฟเฟยสวยงาม แม้จะจอด้านหน้าก็เป็นระบบแบบเป็นปุ่มนะครับผมก็ใช้งานได้ง่ายนะปุ่มต่างๆนี่ก็ไม่มีลอกไม่มีเลือน หรือใครอยากจะไปเปลี่ยนในตัวของหน้าจอตัวนี้ผมว่าก็ง่ายมากสะดวกมากๆนะครับถ้าใครอยากได้ในตัวของหน้าจอสัมผัส แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นรถเดิมก็สเปคนี้เลยนะครับแอร์ต่างๆ ก็เป็นแบบ manual เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะครับปุ่มต่างๆ ยังใช้งานได้ดีตามปกตินะครับอุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบคุณผู้ชมอยากจะวางแก้วอยากจะอะไรยังไงนะครับผมก็สวยนะครับเบรกมือก็คือเดิมหมด เรียกได้ว่าถ้าเป็นรถเดิมๆทั้งคันนะครับหาซื้อไปใช้งานติดบ้านผมว่าคันนี้คุ้มค่ากับราคามากๆ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเห็นไหมสวยรอบคันแบบนี้ทั้งภายนอกและภายในนะครับคันนี้ราคาแค่ 319,000 บาทนะครับสำหรับใครที่มองหารถยนต์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ หรือต้องการมีรถเล็กๆสักคันไว้ติดบ้านนะครับผมมาจัดคันนี้ไปได้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับที่โตออโต้คาร์นะโทรมาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 083-777-7747 083-7777747 และ 083-7777757 นะครับ มีรถให้คุณเลือกมากมายเลยทีเดียวติดตามโตออโต้คาร์ของเราได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ พิมพ์ได้เลยนะโตออโต้คาร์รับประกันในเรื่องของรถคุณภาพที่คุณวางใจครับ วันนี้สวัสดีครับ